สวัสดีครับผมเจอกันอีกคือเก่านะครับ เมื่อนี้ผมจะมาซ่อมเครื่องซักผ้าอีกคือเก่านะครับ วันนี้ผม เอาเครื่องซักผ้าซัมซุงมานะครับนี่ซัมซุงนะครับผมนี่ สิบสี่กิโลนะครับรุ่นนี้นะครับนี่ ที ดับเบิลยู หนึ่งหก เจ บี นะครับผมนะครับมาเบิ่งอาการเสียกันเลยนะครับผม เริ่มจากถังปั่นแห้งนะเอ้ยถังซักนะครับผมนี่ นะครับมิดจิลีนะครับผมเสียบปลั๊กแล้วเด้อนี่ มิดอิมซิมนะครับไม่ทำงานนะครับถังถังซักมาทำงานครับมาเบิ่งถังปั่นแห้งบัดนี้ นี่ครับผม มีเสียงค้างนะครับมีเสียงค้างนะครับผมอึ้งนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งมาเบิ่ง เนี่ยมอเตอร์มันนี่ น่าจะได้ยินเสียงอึ้งอยู่เนาะ นะครับ มีเสียงค้างนะครับแสดงว่ามีไฟเข้านะครับผมแต่ไม่ทำงานนะครับบ่หมุน ถังปั่นไอ้ถังซักนี่แห้งเต็กเลยบ่มีเสียงเลยนะครับ อ่าโอเคผมจะมาเริ่มทำการซ่อมกันเลยนะครับผม ต้องบอกก่อนนะครับว่าช่องผมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เฮ็ดคลิปสอนนะครับเป็น คลิปที่ผมลงเพราะว่าผมเป็นช่างนะครับผมรับซ่อมเครื่องซักผ้านะครับ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปในในจังหวัดสกลนครนะครับพอใด เครื่องใช้ไฟฟ้าเสียสามารถติดต่อผมได้นะครับเด้อเบอร์ศูนย์ เก้า ห้า สอง หนึ่ง สอง สาม แปด เก้า หนึ่งนะครับ สามารถไปซ่อมห้องเฮือนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้านะครับรถจักรยานไฟฟ้าผมก็ซ่อมนะครับ ระบบไฟฟ้าทุกอย่างนะครับผมซ่อมหมดนะครับติดต่อผมได้นะครับเด้อ ติดกล้องวงจรปิดผมก็ติดนะครับจานดาวเทียมผมก็ติดนะครับผมโอเคนะผมจะมาทำการซ่อมเครื่องซักผ้าเครื่องนี้กันเลยนะครับเนาะ ครับผมหลังจากที่ผมได้ทำการไล่เช็คแล้วนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการไล่เช็คแล้วก็คือสาเหตุที่ถังปั่นแห้งนะครับเอ้ยถังปั่นแห้งนะครับ บ่หมุนนะครับผมเกิดจากนี่แหละครับนี่เบรกนะครับเห็นปะเบรกหย่อนเห็นปะ แล้วมันเบรกนี่มันติดนะครับนี่มันติดนะครับ นี่นี่นะครับเบรกติดนะครับแต่ถ้าหมุนทางนี้หมุนได้นะครับแต่ถ้าหมุนกลับมาอีกด้านหนึ่งมันไม่ได้นะครับบังเอิญว่าเวลาถังปั่นแห้งหมุนมันหมุนมาทางนี้นะครับ มันก็จะติดเบรกนะครับตอนนี้มันติดเบรกนะตอนนี้ ตัวนี้แก้บ่ยากนะครับทุกคนเบิ่งดีๆนะครับถ้าเบรกมัน ถ้าเอ่อ อ่ามาเบิ่งฝั่งนี้นะครับมาเบิ่งฝั่งนี้ เอ่อ เอา เว้ยเนาะฝาก็ได้ นี่นะครับ นี่หมุนทางนี้หมุนได้นะครับแต่หมุนกลับอีกทางนี่ฝืดเห็นป่ะนี่ แล้วมันหมุนมาทางนี้บังเอิญว่าไอ้เครื่องซักผ้าหมุนมาทางนี้นะครับมันฝืดนะครับผม เอ่อหมุนมาทางนี้มันฝืดนะครับทางนี้มันม่อนอยู่ครับนี่ แต่ทางนี้มันฝืดนะครับสรุปแล้วมันติดเบรกนะครับผม ก็มาแก้ไขนะครับก็มาดึงสายดึงอะไรออกนะครับเนี่ย หรือว่าทำให้ระบบมันคือเก่านะครับเดี๋ยวจะลองเบิ่งนะครับเห็นเห็นมันคือเก่านะครับผ่าน เบรกเนี่ยมันจะถูกดึงผ่านผ่านฝานะครับผ่านฝาไอ เนี่ยฝาถังนี่นะครับนี่ เดี๋ยวลองแก้เบิ่งนะครับ ส่วน ส่วนถังซักนะครับถังซักเนี่ย เอ่อมันเกิดจากตรงนี้นะครับถังซักนะครับ มันเกิดจากอ่ะมาเบิ่งข้างหน้า มันเกิดจากสวิตช์ตัวนี้นะครับ เบิ่ง ทีแรกผมก็นึกว่าหนูกัดสายนะครับมันเป็นจากตัวนี้นะครับนี่ จากตัวนาฬิกามันเสียนะครับผมจะบิดแล้วด้วยนี่ อ่า นะครับมัน ลานทำงานนะครับนาฬิกาทำงานเพียงแต่ว่าสวิตช์มันไม่แตะนะครับผม กลไกทางสวิตช์เนี่ยปกติเรามันจะแตกแตกตลอดนะครับ สลับซ้ายขวาครับแตกแตกตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมนี่ ตัวหน้า contact เนี่ยตัวหน้า contact นี่โบแตกเลยนะครับโบทำงานเลยนะครับ ค้างอยู่นะครับ แต่ส่วนของไอ้กลไกเนี่ยตรงลานนี่ทำงานนะครับนี่ เออตรงลานนี่ทำงานนะส่วน contact นี่บทำงานนะครับเปลี่ยนไปเลยครับตัวนี้ โอเค นี่นะครับผมก็จะมาสรุปง่ายๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้มันทางปันแห้งกับหมุนทางสักกับบบบทำงานนะครับผมบหมุนนะครับโอเค แต่ผมจะทำการ ดึงเบรกก่อนนะครับดึงเบรกขึ้นให้ได้ก่อนนะครับ ปรับแต่งนะครับปรับแต่งให้มัน เข้ากับไอ้ฝาถังนะครับ แต่ถ้ามันบ่ได้ลีก็ต้องบ่บ่ใส่เบรกนะครับแต่ถ้าต่อได้ผมก็ใช้ต่อนะครับนะมาดูกันนะครับ นี่ครับผมเอามาแล้วครับไปซื้อมาจากของเก่านะครับนี่ นะครับอะไหล่นะครับ ไปซื้อจากร้านของเก่านะครับมันก็จะถูกกว่านะครับ ก็จะเหมาะกับเอ่อ คือสภาพเพราะว่าคือสภาพก็เก่านะครับอีกอย่างเจ้าของเขาก็คือสิบ่อยาก เสียค่าใช้จ่ายหลายนะครับผมเลยต้องใช้ของมือสองนะครับ ถ้าใช้ของมือใหม่มันก็จะมันก็จะแพงตาม ตามของนะครับเนาะอันไหนประหยัดก็ต้องประหยัดไปนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการถอดตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้เขาเก็บไว้ได้นี่เก็บไว้ใส่ยามตัวนี้มันเสียนะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับนี่ ตัวนี้เป็น นาฬิกาของเอ่อถังปั่นแห้งนะครับผมอันนี้ของ ของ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 ถังซักนะครับผม นี่ มันก็ซัมซุงแหละครับซัมซุงอันเดียวกันนะครับแต่ว่าอันนี้มันแปดกิโลนะครับแต่ใส่กันได้นะครับ มันใส่นำกันได้นะครับของซัมซุงนะครับผมจะทำการถอดตัวนี้ก่อนนะครับอันนี้ถอดแล้วเปลี่ยนเลยนะครับตั้งประกอบแล้วมาจังค่อยมาถ่ายให้เบิ่งนะครับผมโอเค ครับผมหลังจากที่ผมได้ทำการนะครับซ่อมนะครับ หนึ่งนะครับ เปลี่ยน สวิตช์นาฬิกานะครับของถังซักนะครับ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สองนะครับซ่อมซ่อมถังปั่นแห้งนะครับถังปั่นแห้ง อาการเสียของมันติดเบรกนะครับผมแก้แล้วนะครับผม สามก็คือ อ่าสายปล่อยน้ำทิ้งนะครับนี่ เนี่ย ทางเดนนะครับนี่ สายตัวนี้นะครับผมต่อเข้าไปให้เขานะครับนี่ อีกต่อไปนะก็จะเป็น ในส่วนของ นี่นะครับตัวนี้เป็นหมวกมันนะครับ หมวกมันรุด หมวกมันมันเป็นมาแต่แต่แรกแล้วนะครับมันเขา ลูกค้าเขาให้ให้เปลี่ยนนะครับให้ซื้อมาเปลี่ยนนะครับ <coughs> ผมก็จะไปหาของมือสองนะครับ ตัวนี้มันแตกไปแล้วนะครับถ้าบ่เปลี่ยนเดี๋ยวมันจะไปเกาะเสื้อนะครับตรงนี้ นะมันจะมีคมนะครับอาจเสื้อเสื้อผ้าอาจจะขาดได้นะครับผมก็จะทำการ ไปหาซื้อมาใส่กันแล้วกันตัวนี้บ่บ่ใช่ปัญหานะครับตัวนี้ อันนี้เขามาบอกถึงระบบการทำงานก่อนนะครับตอนแรกมันซักมาได้นะครับอันนี้ผมจะมาเทสให้เบิ่งกันเลยนะครับหลังจากที่เราซ่อมแล้วนะครับผมนี่ นี่ โอเคครับ ใช้งานได้แล้วนะครับบัดนี้ก็ ถังปั่นแห้งนะครับ เดี๋ยวนี้เก็บไว้ก่อน นี่ครับ ใช้งานได้ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผม โอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์ให้ผมนำนะครับ ผมก็จะทำคลิปซ่อมออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็นคลิปทั่วไปนะครับ เพราะว่าเป็นคลิปชีวิตประจำวันนะครับเนาะ ครับขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ